ครับผมก็ นั่นแหละครับผมวันนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศมา ออกทะเลบ้างนะครับ ก็ทะเลแถวๆบ้านนะครับผม อยู่เกาะแลหนังจังหวัดสงขลา ก็ ตกปลาช่อนก็กินเบื่อแล้วลองมาตกปลาทะเลบ้าง แต่ก็มันก็เงียบๆไม่เห็นกิน วันนี้ก็ มากับ บางนูนะครับผม วิวก็สวยนะครับแต่ดูดูปลาไม่กิน น้ำแรงครับผมน้ำแรงก็เห็นปลาขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่ แต่มันก็มีตัวอยู่เลยครับแต่เป็นตัวเล็กๆ นั่งตกบนเรือนะครับ เอ เรือคนรู้จัก ไปครับรอดูว่าจะมีผลงานไหม อ่ะ มาอีกตัวแล้ว
ปลาหลาม
เออ เอารอเลย
ทำพลื้อล่ะตอนนี้เราตอนนี้ ไม่ติดเหรอ
นู่นไงตัวเล็กอยู่
อ๋อเดี๋ยว
ตัวไม่ใหญ่
ตอนนั้น
ปรากฏเล็ก
ตอนนั้น ตัวไหนเดียวร้อยเนาะแต่ว่า
อืม ได้ปรากฏมาแล้วครับผม ตัวหนึ่งแต่เมื่อกี้ใหญ่จริงๆเมื่อกี้เอาปลด ก็พอมีตัวครับแต่โอ้เมื่อกี้ผมโดนตัวใหญ่ไม่รู้ปลาเลย แต่ที่ว่าผมเคยตกตรงนี้เจอปลาสากใหญ่นะครับตัวนี้ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดโล แต่เคยเห็นมันอยู่มันก็ กัดเบ็ดผมขาดไปนะครับ แต่ รอชมกันดีครับผมว่าจะได้ตัวอีกไหม เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นปลาทูนะครับตัวนี้ ใส่เหยื่อปลาทู
ปลานี่
ไปครับลุยกันอีกว่าจะได้ตัวอีกไหม พลาดจริงๆโดนตัวใหญ่ก็หลุด เดี๋ยวแก้มือใหม่ครับผม โดนของใหญ่แต่ไม่ได้เซ็ง นู่นไงเห็นตัวแล้ว รอตักเลย ใหญ่อยู่ มาแล้ว นู่นไงมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนั่นตักตักเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดเอาตักเลย เดี๋ยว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  เรียบร้อยครับทุกคน อ้าวหลุดพอดี
รุดเลย
เออ
บ่
เอายกขึ้น หลุดพอดีนะครับได้ปรากฏ ตัวใหญ่อยู่ ตัวนี้ สุดยอดเลยครับผม หลุดพอดีหลุดจากตาเบ็ด
พอดีเลยนะ
โดนโดน อืมหลุด
รุดเลย
หลุด ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ โลได้ เสือกหลุด เกี่ยวขอบปากมัน
นะ
เกี่ยวขอบปาก
อืม
หลุด
บัด บัดกดเลี้ยวมาดูดิ เอาไงน่ะวะ
ใหญ่
อืม
ดึงไม่ขึ้นอยู่เหมือนกันประมาณโล โล โลโลกว่าๆประมาณนั้นแหละ
อืม
ดึงไม่ขึ้นอยู่ใหญ่อยู่ น้ำนิ่งแล้วไง ปลาเริ่มกินแล้ว ถ้าน้ำนิ่งๆหน่อยปลากินแน่นอน อันเล็กกินดิ แต่ไม่รู้ปลาเล็กไหม นั่นน่ะ เรียบร้อยไหม อืม
นี่มาครับ
ใหญ่ๆ หล่อก็ไม่ดีด้วย มาฝั่งนี้ดิ อยู่ข้างเรือนู่น
ปิดวันหลังเดียว
นี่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 อยู่ใต้ใต้นี่ ปลาดุก หลอกก็ไม่ดีด้วย ได้อีกแต้มนะครับผม เป็นปลากดเหมือนเดิม ตัวก็ไซส์เท่าเดิมนะครับ ตัวนี้ สุดยอดเลยครับผมก็อ้วนตับน่าจะไข่เยอะตัวนี้ ไข่มันไข่ประมาณเท่าเม็ด ลูกแก้วนะครับ ตัวนี้เม็ดลูกแก้วตัวเล็กๆสุดยอดครับตัวนี้ อ่ะ ลอกฝืดดึงแทบไม่ได้ ปวดแขนเลย ลอกฝืด เฮ้ย ตัวไม่ค่อยใหญ่ หาแล้ว
น้องจังนะ ตัวเด็ก ตัวเดียว
อีกแล้วครับอีกแล้ว ได้อีกตัว ใสสวยๆตัวนี้ สุดยอดเลยครับผม ติดติด โดนอีกแล้วนะครับผม น่าจะปรากฏเหมือนเดิม กด อ่าเดี๋ยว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  ยกเบ็ด แวะขึ้นนะ ยกเบ็ดขึ้นเบ็ดแวะขึ้นนะยกเบ็ดแวะขึ้น มันข้ามเชือกกันนะเห็นไหมดูบ้าง อืม ได้มาอีกตัวครับผมตัวนี้
ได้ครับ โน่ได้กันไปโน่
ตกลำบากทุลักทุเลหน่อยนะครับผม ตกบนเรือ
มีเดือ
นี่ครับใส่สวยๆต้องหัก น้ำมันออกก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นนะ ปักทรมานปักปวดนะ ปลานี่ โอ้ยที่โยนเบ็ดก็ ลำบากนะทุกคน โยนแทบ ไม่ได้อะ ข้างหลังก็หลังคา ต้องค่อยๆโยน ลงไปสามคันนะครับ คันปลาใหญ่ แต่คันตกปลาเล็กปลาเล็กไม่กินเลย รอชมอีกครับผมว่าจะได้ตัวอีกไหม ตอดนะทุกคน อืม โดนโดนโดน โดนแล้วนะทุกคน โดนแล้ว น่าจะตัวเล็ก ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ต้องตากก็ได้ตัวเล็ก นี่นะครับ ปลากดเล็ก ปลากดเล็ก <laughs> มีแต่ปลากดนะครับผม อ่ะ ปลดเลย ต่ออีกแล้วนะทุกคน โอ้ยใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่อยู่ อ้อ อ้อ ใหญ่แล้วทุกคน ไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไร โอ้กดใหญ่อีกแล้วทุกคน กดใหญ่อีกแล้วทุกคน อ่ามาอีกตัว ปรากฏ นี่นะครับผมผลงาน ก่อนกลับจะกลับแล้วได้มาเพิ่มเรื่อยๆว่าจะกลับ สุดยอดครับผม ครับผมก็ จบไปอีกหนึ่งทริปนะครับผมก็ มาตกปลาน้ำก่อยทะเลนะครับผม ก็ จัดผลงานได้สวยมา เจ็ดแต้มนะครับกับปลากดทะเล นี่นะครับผม กับเหยื่อปลาตายนะครับผมผมหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นตก ครับผมมีแต่ตัวอ้วนๆไซส์สวยๆทั้งนั้น ก็สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวทริปหน้า เราจะไปไหนต่อเดี๋ยวรอชมนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับครับ